โอเคทุกคนเบาๆหน่อย จุดจบของโลกเทคหนึ่งพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยซิดนีย์ ตอนแรกมันดูเหมือนลูกไฟ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกนาที ในไม่ช้า มันก็ดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ ผู้คนนิ่งอึ้งตัวแข็งทื่อ ขณะที่สายตาจับจ้องไปที่ท้องฟ้า พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่ก็ใช่ว่าจะรอดอะนะ ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกด้วยแรงมหาศาล มันไม่หยุดและเคลื่อนที่จนทะลุผ่านเปลือกโลกได้ลึกหลายกิโลเมตร หินแข็งหลายพันลูกบาศก์กิโลเมตรกลายเป็นไอทันที ทุกอย่างและทุกคนที่อยู่ใกล้พอที่จะเห็นการชนนั้น อยู่ได้ไม่นานไปกว่า สองถึงสาม วินาที พื้นที่รอบหลุมกระแทกถูกปกคลุมไปด้วยกองเถ้าถ่าน กรวด และเศษหิน หรืออิฐร้อนๆหลายพันเมตร ไม่กี่วินาทีหลังจากการปะทะนั้น หญ้า ต้นไม้ พุ่มไม้ ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรก็ลุกเป็นไฟ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายอย่าง เช่นสึนามิ สิ่งที่ไม่ถูกเผาไหม้ภายในไม่กี่นาทีแรกจะถูกน้ำท่วม ในบางพื้นที่คลื่นสึนามิสูงกว่า สามร้อยห้า เมตร แผ่นดินไหวเริ่มเขย่าโลก ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่ดาวเคราะห์น้อยชนเข้ากับโลก มีลมกระโชกแรงพัดผ่านโลก ความเร็วของมันมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุเฮอริเคนทำให้ทุกสิ่งที่ยังคงตั้งอยู่พังราบคาบ และเศษซากกระจายเป็นระยะทางไกลหลายกิโลเมตร ห่างจากโซนที่ดาวเคราะห์น้อยชนไปเล็กน้อย ท้องฟ้าเริ่มมืดลง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดาวตกที่สวยงามถึงดูสว่างไสวยิ่งขึ้นไปอีก แต่นั่นไม่ใช่ดาว แต่มันคือเศษซากที่ตกลงมาบนโลก พวกมันกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกอีกครั้ง มันมีแสงสีแดงเป็นลางร้าย เนื่องจากรังสีอินฟราเรด นี่เป็นเพียงชั่วโมงแรกหลังจากการชน แต่ท้องฟ้าเกือบจะมืดสนิท เมื่อมันเริ่มสว่างขึ้น ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดบนโลกใบนี้เหลืออยู่อีกแล้ว เถ้ายังคงอยู่ในอากาศ เมื่อฝนตกน้ำจะมีความเป็นกรดสูง ไฟยังคงโหมกระหน่ำ พวกมันผลิตสารพิษจำนวนมากที่ทำลายชั้นโอโซน โลกสูญเสียเกราะป้องกันสุดท้ายจากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ โอเค ผมไม่ชอบแบบนั้นเลย มันโหดร้ายและดูหดหู่มากเกินไป เออ เรามีอย่างอื่นอีกไหม ก็ได้ ทั้งหมดนี้หรือวันสิ้นโลกอาจจะดูแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อยู่มาวันหนึ่ง ดาวเคราะห์ไร้วงโคจรอาจจะผลักโลกออกจากเขตอาศัยได้ และเข้าสู่วงโคจรสุดขั้วที่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ อากาศทั่วโลกเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ และเป็นไปไม่ได้ที่จะอาศัยอยู่ใกล้ขั้วโลกเลย ทุกชีวิตมารวมกันที่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ในไม่ช้า ครึ่งหนึ่งของโลกก็กลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งและเย็นเยือก ขาดแคลนอาหารและทรัพยากรอื่นๆ มันมืดลงเรื่อยๆ มีแสงไม่เพียงพอที่พืชจะได้รับพลังงาน พวกมันเหี่ยวเฉา สัตว์ที่เคยกินมันก็หาอาหารไม่ได้ และสูญพันธุ์ไป ยิ่งดาวเคราะห์ของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ แรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์บนดาวเคราะห์ของเราก็ยิ่งอ่อนลงเท่านั้น ในที่สุดโลกที่สวยงามของเราก็อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดแสงและความร้อนหลักมากเกินไป มันกลายเป็นก้อนหินไร้ชีวิตที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหนาทึบ ไม่ ผมไม่ชอบตอนจบแบบนั้นเหมือนกัน มันทำให้ผมหนาวอะนะ มีอะไรอีกไหม หรือดวงอาทิตย์อาจจะขยายตัวและกลายเป็นดาวแดงยักษ์ ถ้ามันเกิดขึ้น มันจะเปลี่ยนเขตอาศัยได้ทั้งหมดของระบบสุริยะ มันเริ่มต้นเมื่อดาวฤกษ์ของเราใช้ไฮโดรเจนในแกนกลางของมันจนหมด สิ่งนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาหลายอย่าง ในที่สุด แกนกลางอาจจะร้อนขึ้นและหนาแน่นขึ้น ซึ่งทำให้ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่ขึ้น ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้ ดวงอาทิตย์จะกลืนดาวศุกร์ ดาวพุธ และโลก ดาวฤกษ์ที่กำลังขยายตัวจะกลืนกินโลกของเรา ก่อนจะถึงจุดสิ้นสุดของระยะดาวยักษ์แดง ยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งล้านปีให้เติบโต ทันทีที่โลกอยู่ภายในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ วงโคจรของมันจะเปลี่ยนไป ดาวเคราะห์หมุนวนเข้าด้านใน ภายในดาวฤกษ์มีความร้อนโหมกระหน่ำ แต่ก็ไม่มีใครได้อยู่ดูหรอก ก่อนหน้านั้น ดวงอาทิตย์จะทำให้มหาสมุทรทั้งหมดบนโลกของเราระเหยในที่สุด โลกจะหลอมละลาย เอ่อ หลอมละลายหรอ ไม่อะ มันร้อนเกินกว่าที่จะออกไปวิ่งได้ ลองอีกครั้งนะ โอเค หรืออาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างไปอย่างมาก ผู้คนทั่วโลกตื่นขึ้นมากลางดึก มันสว่างเหมือนตอนเช้า แต่มันไม่ใช่แสงแดด ท้องฟ้าสว่างไสวด้วยแสงออโรรานับไม่ถ้วน สีแดง สีเขียว สีม่วงปรากฏขึ้น แม้ในภูมิภาคที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เช่น บาฮามัส จาเมกา หรือฮาวาย ดวงอาทิตย์เป็นก้อนก๊าซเผาไหม้ขนาดมหึมาที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นานๆทีจะมีพลังงานพุ่งออกมา นั่นคือเปลวสุริยะ พวกมันมักจะมาพร้อมกับการปล่อยมวลโคโรนา เพราะงั้น คราวนี้ดวงอาทิตย์ได้ก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกขนาดมหึมาและปลดปล่อยมันออกมาในชั้นป้องกันของโลกของเรา คลื่นอนุภาคที่มีประจุพุ่งชนชั้นบรรยากาศของโลก สนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ไม่แรงพอที่จะหยุดยั้งสิ่งนี้ได้ มันยอมแพ้และพายุก็เข้าปะทะกับพื้นโลก ทำให้เกิดความหายนะ มันเริ่มต้นด้วยการรบกวน จี พี เอส และทำลายดาวเทียม หลังจากนั้น พายุจะรบกวนการสื่อสารผ่านดาวเทียม แต่ผลที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ การเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้า ไฟกระชากที่เกิดจากอนุภาคที่มาจากดวงอาทิตย์ สร้างความเสียหายให้กับหม้อแปลงขนาดยักษ์ โลกถูกทิ้งไว้โดยไม่มีไฟฟ้าเป็นเวลาหลายปี ไม่มีแสงไฟ ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโทรศัพท์ ระบบน้ำประปาก็ใช้ไม่ได้ ไม่มีอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีไฟฟ้าใช้ และผู้คนก็ไม่สามารถใช้ระบบไฟฟ้าที่พังไปแล้วได้ หลังจากนั้น สัตว์ป่าก็เริ่มเข้ายึดครองโลก ก่อให้เกิดโลกยุคหลังหายนะ ใช่ ผมคิดว่าเราก็ควรจะปล่อยให้ลิงครองโลกไปสักพักนะ พวกมันคงไม่ทำให้อะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว เอาล่ะ อะไรอีก อู้ หากคุณมองเห็นรังสีแกมมา คุณจะเห็นแสงสว่างวาบ มันเกิดขึ้นทุกวัน ส่องทุกสิ่งรอบตัวแล้วหายไปอีกครั้ง แสงวาบเหล่านั้นคือการระเบิดของรังสีแกมมา หนึ่งในนั้นอาจทำลายล้างชั้นบรรยากาศของโลกได้ แสงวาบที่จะทำลายโลกของเรานั้นถือกำเนิดขึ้นในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น เมื่อดาวฤกษ์สองดวงยุบตัวรวมกัน มันมีพลังงานมหาศาล และมีพลังงานมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง หนึ่งหมื่น ล้านล้านเท่า ซึ่งเท่ากับหนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์ถึงสิบหกตัว เมื่อการระเบิดอยู่ห่างจากโลก หนึ่งพัน ปีแสง มันก็สว่างพอๆกับดวงอาทิตย์ ชั้นบรรยากาศของโลกพยายามปกป้องเราเมื่อการระเบิดเข้ามาใกล้เกินไป แต่โล่ป้องกันนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน การแผ่รังสีมีพลังงานมาก จนทำให้ชั้นบรรยากาศสุก มันสร้างไนโตรเจนออกไซด์ที่ทำลายชั้นโอโซน หากไม่มีชั้นนี้ รังสีอัลตราไวโอเลตที่มาจากดวงอาทิตย์ จะกระทบพื้นผิวโลกอย่างเต็มกำลัง ซึ่งหลังจากนั้น พวกมันจะทำให้แพลงก์ตอนตัวเล็กๆในมหาสมุทรสูญพันธุ์ แพลงก์ตอนเหล่านี้ผลิตออกซิเจน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกของเรา พวกมันหายไป และในไม่ช้าก็มีการขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง ชีวิตบนบกหายไปก่อน หลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตก็เริ่มหายไปจากทะเลและมหาสมุทร ในท้ายที่สุดแล้ว ความร้อนและแสงอัลตราไวโอเลตที่มาจากดวงอาทิตย์ จะเปลี่ยนดาวเคราะห์ให้กลายเป็นหินก้อนใหญ่ที่แห้งแล้ง ช่างมันเถอะผมไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้เลย ปล่อยให้โลกเป็นอย่างที่มันเป็นเถอะตกลงไหม แต่เฮ้ยซิดนีย์เรามาระเบิดดาวอังคารกันดีกว่า